สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ คุณสมบัติของพนักงานรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น เด็กที่เพิ่งจบการศึกษาใหม่ แล้วกำลังจะเดินเข้าสู่การทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรในภาคเอกชนหรือภาครัฐนะครับ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสำรวจมาน่าจะเป็นภาคเอกชนซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ในช่วงหลังๆมาเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลง competency กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ หลายองค์กรที่เคยเข้าไปช่วยทำ competency โดยเฉพาะเรื่องของ core competency เนี่ยเมื่อสัก สิบ ปีหรือสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ในวันนี้หลายองค์กรก็มีนโยบายที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของ core competency เป็นตัวใหม่ เพราะว่า ทางผู้บริหารส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ด้วยนะครับ เขารู้สึกว่าที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับนโยบายที่บริษัทกำลังจะไปสู่อนาคต ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงบรรดา competency ส่วน ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ บางตัวก็เลิกไปเลย บางตัวก็เป็นตัวใหม่ที่สอดคล้องกับวิชั่นในอนาคต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ คือตัว competency เนี่ย ไม่ใช่ออกแบบมาแล้วก็ใช้ระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปี โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะในยุคนี้หลายท่านก็น่าจะพอสัมผัสได้อยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเร็วมาก แล้วก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา บางครั้งองค์กรทำธุรกิจนี่แหละ แต่ข้างในมันมีมีมีวิธีการทำงานวิธีคิดที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นด้วย culture หรือว่า core value บางอย่างขององค์กรก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เช่นกันนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติของพนักงานในยุคนี้ที่องค์กรต้องการตัวเนี่ยก็มองกันแตกต่างจากยุคเดิมละ ถ้ายังจำกันได้ในสมัยหนึ่งเอาง่ายๆ สมัยที่ผมจบใหม่มาก็ได้ หลายองค์กรทีเดียวที่มีการระบุเรื่องของวุฒิการศึกษาอย่างชัดเจน มีการระบุเรื่องของเอ่อระดับการศึกษาสาขาวิชานะฮะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องของผลการศึกษา พูดง่ายๆคือเกรดนะครับ มีการระบุว่าถ้าจะทำงานที่นี่นะ เกรดเฉลี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ บ้าง สองจุดเจ็ดห้า บ้าง บางแห่งก็ สามจุดสองห้า กันเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นในช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งที่เป็นสิ่งที่องค์กรนิยมกัน เวลาไปถามว่าทำไมต้องกำหนดเกรดเฉลี่ยนะ ยุคนั้นก็จะตอบว่าเราจะได้รู้ไง เราจะได้คนเก่งเข้ามา แล้วก็ใครที่เก่งเนี่ย ในช่วงเรียนหนังสือเขาก็น่าจะรับผิดชอบชีวิตของเขาผลลัพธ์ในการรับผิดชอบชีวิตการเรียนก็คือน่าจะเป็นผลการศึกษาไม่ใช่หรือ ในยุคนั้นเราก็คาดหวังว่าเด็กที่เรียนเก่งจบมาก็น่าจะทำงานเก่งด้วย แต่จากผลจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ระยะเวลาที่เราได้เรียนรู้มานะครับ แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เปอร์เซ็นต์เด็กที่เรียนเก่ง แนวโน้มคิดเก่ง นะแนวโน้มทำงานน่าจะเก่ง แต่ไม่ใช่ทุกคน นะบางคนนี่เรียนหนังสือไม่เก่งเลยนะครับ คือเกรดนี่ไม่ดีเลย แต่ปรากฏว่าเวลาทำงาน โอ้โห ไอ้นี่ขาลุยจริงๆ แล้วคิดเก่งมากก็มี ก็คือเทียบเคียงพอๆกับเด็กที่เรียนเกรดดีก็มี เพราะฉะนั้นในระยะหลังเนี่ย ถ้าท่านสังเกตนะครับ เรื่องของวุฒิการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโทเนี่ย หลายๆองค์กรเลิกกำหนดไปแล้วก็มี อย่างน้อยให้มันมีวุฒิ ก็คือขั้นต่ำสุดถ้าจะต้องอาศัยเรื่องของความคิดความอ่านในเชิงวิเคราะห์เนี่ย อย่างน้อยๆก็ปริญญาตรีนะ แต่เขาก็ยังมีเงื่อนไขนะครับว่าถ้าบางคนมาสมัครงานมีประสบการณ์ในด้านนั้นมาดีมากๆ แม้ว่าจะไม่จบตรีเขาก็เอา ผู้บริหารบางคนบอกผมก็รับทำไมไม่รับ ถ้าเขาสามารถทำงานที่นี่ได้ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานของบริษัทได้ แต่อันนี้ก็เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารรุ่นใหม่ๆที่อายุยังไม่ถึง สี่สิบ นะฮะ บางองค์กรก็ สี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นผู้บริหารเจนใหม่เลยที่ขึ้นมาบริหารจัดการองค์กรในภาพใหญ่ ซึ่งต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ก็พูดไปในทางเดียวกันว่าเรื่องของเกรดเฉลี่ย เรื่องของผลการศึกษาเขาไม่ดูแล้ว นะฮะ อย่างบางแห่งเนี่ยไม่ ไม่ได้ขอดูเอกสารพวกนี้ด้วยซ้ำไป แค่พูดมาแล้วนั่งคุยกัน ถ้าเรารับเราถึงจะเอาพวกผลการศึกษาเอกสารต่างๆเหล่านี้เข้าระบบจะได้รู้ว่าเออนะเขามี เอ่อ เรื่องของหลักฐานชัดเจนไม่เป็นการโกหกหลอกลวงกัน แต่คุณสมบัติที่เขาต้องการนะครับ ผมสรุปได้ประมาณ สี่ ตัวนะครับ ที่ผู้บริหารรุ่นใหม่เขาเล่าให้ฟัง ตัวแรกก็คือเขาต้องการเด็กหรือพนักงานไม่อาจจะไม่ใช่เด็กนะครับ พนักงานในยุคนี้ที่จะมาทำงานกับผู้บริหารรุ่นใหม่ได้เนี่ย เขาบอกว่าอยากได้คนที่รู้จักคิด นะรู้จักคิดในที่นี้หมายถึงสามารถที่จะคิดวิเคราะห์งานที่ทำอยู่ได้อย่างชัดเจน เวลางานมีปัญหา เขาสามารถที่จะวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาได้ แล้วก็สามารถที่จะวางแผนคิดสร้างสรรค์วิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน นะคือไม่ใช่เอะอะมีปัญหาก็วิ่งหานายนายครับมีปัญหาครับทำยังไงดี เวลานายถามว่าเอาทำไมคุณไม่คิดมาก่อนโอ้ผมคิดไม่ออกครับนายช่วยคิดหน่อย มันกลายเป็นแบบนี้ครับ หลายๆคนสัมผัสได้ว่าเด็กบางกลุ่มนะครับพนักงานบางกลุ่มพนักงานใหม่ครับที่เข้ามาทำงานในระยะหลังๆเนี่ยจะมีอยู่จุดหนึ่งคือคิดไม่ค่อยออก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดไม่เป็นหรือคิดไม่ออกนะฮะหรือว่าไม่รู้ไม่มีความรู้หรือทักษะเรื่องพวกนี้ ทั้งๆที่เขาก็เรียนหนังสือมานะฮะบางคนก็ปริญญาตรี ต่อโทอีกสองปีนะฮะพอเข้ามาทำงานปุ๊บให้คิดให้วางระบบให้วางแผนบางอย่าง นั่งตันอยู่อย่างนั้น หนึ่งวันเต็มๆนะสตันอยู่ตรงนั้นโดยที่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงทั้งๆที่เราก็มีไกด์ให้นะอย่างบางแห่งก็มีแต่ Copy ก็มีนะครับเคยเจอไหมฮะ ให้สั่งให้ไปทำอะไรวิธีการที่ง่ายที่สุดเปิด Google แล้วก็ Search พอ Search เจอปุ๊บก็ก๊อปมาทั้งดุ้นเลยก็มี <laughs> ผมเคยอ่านเจอนะครับเรียกว่าก๊อปรายงานกันมาเลยแล้วก็คือเราเราก็เป็นคนที่ Search หาอ่านค่อนข้างเยอะอยู่แล้วดังนั้นเวลาเขาเอาสิ่งเหล่านี้มาส่งเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยว่าไป Copy เข้ามาทั้งดุ้นเลยไม่ได้คิดไม่ได้ต่อยอดอะไรเลยอันนี้เห็นในฐานะที่เป็นอาจารย์พิเศษนะครับไปสอนในมหาวิทยาลัยต่างๆมีแบบนี้อยู่บ้างแต่คงไม่ใช่ทุกคนนะครับดังนั้นในการทำงานในยุคนี้มันต้องคิดเป็นวิเคราะห์เป็น แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ว่าโอ้ถ้างานของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปลักษณะเนี้ยไอ้ตัวระบบที่เรากำลังคิดระบบที่เรากำลังทำเนี่ยมันคงต้องเปลี่ยนไปด้วยคือไม่ใช่ทำเหมือนเดิมทุกอย่างทั้งๆที่โลกก็เปลี่ยนไปนี่คือสิ่งแรกเลยนะครับที่ผู้บริหารหรือองค์กรยุคใหม่ต้องการจากพนักงานก็คือรู้จักที่จะคิดหาหาวิธีการต่างๆนะครับวิเคราะห์นะ strategic thinking คล้ายๆแบบนั้นนะครับคุณสมบัติที่สองก็คือต้องรู้จักที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะผู้บริหารเขาบอกว่าความรู้ในยุคนี้เราเองก็เห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยความรู้เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาบางเรื่องเนี่ยนะฮะเรียนวันนี้พรุ่งนี้ก็ล้าสมัยไปแล้วใช้การไม่ได้ก็มีดังนั้นคุณสมบัติอีกประการหนึ่งที่องค์กรสมัยใหม่ต้องการจากพนักงานอย่างมากเลยนะครับก็คือคนที่รู้จักที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องรู้จักที่จะหาแหล่งความรู้ในการพัฒนาตัวเองโดยที่นายไม่ต้องสั่งหรือไม่ต้องบังคับให้เรียนนะไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ผมจะส่งคุณไปเทรนนะจะสังเกตนะฮะลูกน้องหลายคนยินดีลูกน้องหลายคนก็อิดออดว่าโอ้โหนายเรียนอีกแล้วงานก็ตั้งเยอะส่งผมไปเรียนทำไมเยอะแยะคือบางคนก็ไม่อยากที่จะพัฒนาตนเองก็มี ถึงเวลาทำงานก็ทำแบบเดิมคิดแบบเดิมถึงเวลาเลิกงานก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะเล่นดูหนังโดยที่ไม่สนใจว่าจะแบ่งช่วงเวลาสักช่วงหนึ่งอ่ะจากการพักผ่อนเนี่ยมาหาความรู้ใส่ตัวเพิ่มเติมนะมุมมองต่างๆในโลกยุคใหม่เข้าไปคือ ผู้บริหารบางคนบ่นให้ผมฟังเหมือนกันนะว่า พนักงานบางคนเนี่ยวันๆก็เอาแต่สบายสั่งให้รับผิดชอบหรือมอบหมายงานที่ท้าทายให้ก็มักจะบอกปัดแล้วก็ไม่ทำแล้วก็อ้างว่างานเยอะอยู่แล้วนายจะเอาอะไรมาอีกเยอะแยะ นะเวลาให้เรียนรู้อะไรใหม่เช่นมีบทความให้มีหนังสือให้ก็ไม่สนนะครับไม่อ่านไม่อะไรเลยนะเพราะว่าก็จะมาบ่นอีกโอ้แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วยังต้องเอาหนังสือไปอ่านอีกเหรอแต่พอสุดท้ายแต่ละปีสิ้นปีทีไรมักจะมาบ่นให้ฟังว่าอยากได้เงินเดือนขึ้นเยอะๆอยากได้โบนัสเยอะๆทั้งๆที่ทำงานแบบเดิมๆอย่างเงี้ย มันตรรกะแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับการทำงานในยุคนี้นะครับ ดังนั้นผู้บริหารเองก็เลยคาดหวังว่าพนักงานที่รับเข้ามาในองค์กรนะ จะต้องเป็นคนที่รู้จักพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องสั่งนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติที่สองนะครับ คุณสมบัติที่สามก็คือมีวินัยในตนเอง มี commitment มีความรับผิดชอบคล้ายๆแบบนั้นนะครับ คือเราจะสังเกตได้ว่ายุคนี้นะครับ เช่นการการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่เป็นโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้สถานที่ไหนทำงานก็ได้ anytime anywhere ถูกไหมฮะ บางงานนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆ โดยเฉพาะงานแบบสตาร์ทอัพสมัยใหม่นะครับ ยกเว้นพวกงานโรงงาน แต่งานโรงงานเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ มีการจัดสลับกะทำงาน สลับคนทำงานให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น คือไม่ใช่แบบเดิมที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเรื่องของการทำงานในยุคนี้โดยเฉพาะคนที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ ทำงานเวลาไหนก็ได้เนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องมีวินัยในตนเอง เพราะอะไร เพราะว่านายในยุคนี้เองก็ไม่สามารถที่จะไป micro management เหมือนในยุคเก่าๆได้ละ เพราะว่าลูกน้องก็นั่งทำงานที่บ้าน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาทำหรือไม่ทำ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ ในยุคใหม่เนี่ยที่อายุ สามสิบ ปลายๆประมาณ สี่สิบ เนี่ย ผมถามเขานะฮะว่าไม่กังวลเลยเหรอ เขาบอกว่าจะไปกังวลทำไม ในเมื่อสภาพมันเป็นแบบนี้ดังนั้นมอบหมายไปเราก็คาดหวังว่าผลลัพธ์ที่เขาจะเอามาส่งมอบให้เรา มันก็ต้องได้ตามเป้าหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเคสแบบเนี้ยองค์กรเขาเลยต้องการพนักงานที่มีวินัยในตัวเองสูงมาก สั่งปุ๊บทำปั๊บนะฮะ หรือไม่ก็หาจัดสรรเวลาทำ list ทำ plan ของตัวเองว่าแต่ละวันจะต้องลงมือทำอะไรบ้าง ต้องส่งมอบงานอะไรบ้าง พนักงานบางคนทำได้ดีนะครับ ตรงเนี้ยสั่งอะไรไปลงมือทำทันที มีวินัยในตัวเองสูงมาก แต่บางคนกลับตรงกันข้ามก็เยอะนะครับ ที่สั่งไปปุ๊บเอาวางไว้ก่อนดองไว้ก่อน ใกล้ๆส่งเดี๋ยวค่อยทำนะ เวลานี้ไปทำอะไรก็เอาสบายไว้ก่อนไปนั่งดูหนัง ดูซีรีส์ อ่านการ์ตูนเล่นเกมกันไป ซึ่งสุดท้ายมันหลุดไงฮะ เนี่ยอันเนี้ยคือพฤติกรรมสำคัญมากๆสำหรับคนที่จะทำงานแล้วประสบความสำเร็จในยุคนี้นะครับ ให้เป็นที่เรียกว่ามองของผู้บริหารว่านี่คือ Key Talent ของเขาเนี่ยคือคุณสมบัติที่สามนี่แหละ มีวินัยในตนเอง มี Commitment นะครับ รับปากอะไรก็ทำได้ตามที่รับปากเอาไว้ สัญญาอะไรไว้ก็ส่งมอบได้ตามสัญญา ผู้บริหารสามารถปล่อยอิสระให้พนักงานแบบนี้ทำงานได้ด้วยความสบายใจนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติที่สาม ตัวสุดท้ายนะ คุณสมบัติที่สี่ก็คือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี เช่นกันนะครับ มันต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมในยุคนี้ที่ คนเราห่างกันมากขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับคอมอยู่กับมือถือ iPad กันมากขึ้น ทั้งๆที่เดินไปด้วยกันนะบางทีนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ได้คุยกันนะไปคุยกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน iPad ในมือถือก็มีก็เลยไม่รู้ว่าจะนัดมากินข้าวทำไมอันนี้อันนี้พูดเล่นนะครับ สุดท้ายมันก็เลยทำให้ทักษะทางด้านการใช้ความสัมพันธ์หรือมนุษยสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มมีเด็กบางคนคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง พูดออกมาทีไรวงแตกทุกทีหรือพูดออกมาทีไรทำไมทำไมใช้ศัพท์ภาษาที่ดูรุนแรงฟังแล้วก้าวร้าวซึ่งสิ่งเหล่านี้เคยไปถามตัวเด็กโดยตรงนะครับเด็กตอบว่าผมไม่รู้ว่าคำพวกนั้นมันคือคำก้าวร้าวเราไม่เคยใช้คำพวกนี้กับใครเราก็รู้สึกว่าน่าจะพอใช้ได้กับสังคมเนี่ยฮะคือการที่เขาไม่ได้อยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ทำความเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากพอมันเลยทำให้เขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คนอื่นคิดเหมือนเขานะใครคิดไม่เหมือนก็ไม่ใช่ซึ่งอันนี้มันเป็นอันตรายในการทำงานร่วมกันในองค์กรดังนั้นผู้บริหารในยุคใหม่ก็เลยยังคงต้องการพนักงานที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี นะไม่ใช่ ในแบบตัวอย่างหลายๆแห่งที่เกิดขึ้นผมว่าอาจจะมีอยู่บ้างนะครับก็คือดราม่าอยู่ตลอดเวลานะครับกลั่นแกล้งบูลลี่กันตลอดแทงกันข้างหลังต่อหน้าดูดียิ้มแย้มแต่ลับหลังเมื่อไหร่ก็เสียบกันเมื่อนั้นเนี่ยคือลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริหารแล้วก็องค์กรสมัยใหม่ไม่ต้องการเขาต้องการพนักงานที่เปิดใจทำงานอย่างตรงไปตรงมาวิพากษ์วิจารณ์กันได้แต่ไม่ติดใจกันนะครับคือวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องงานไม่ใช่ชี้หน้าด่ากราดแบบนั้นคงไม่ใช่นะครับคือบางคนเขาบอกการวิพากษ์วิจารณ์อาจมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ชี้หน้าเพื่อนแล้วก็ด่าเลย เคสนั้นผมว่ามันเป็นการดุเขาเรียกใช้วาจาไม่สุภาพก้าวร้าวดูหมิ่นคนอื่นมากกว่าการ feedback หรือการวิพากษ์วิจารณ์งานก็คือหยิบเฉพาะตัวงานขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกรณีแบบนี้ตรงกับเป้าไม่ตรงกับเป้าพร้อมกับข้อเสนอแนะที่เหมาะสมดีด้วยนะครับอันนี้เราถือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่สี่ก็เลยเป็นที่ต้องการของผู้บริหารในยุคใหม่ดังนั้นเราจะมีอยู่สี่ตัวสังเกตไม่มีเรื่องของวุฒิการศึกษา ระดับการศึกษาหรือแม้กระทั่งผลการเรียนนะครับไม่มีเลยเกรดพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูกันเลยนะสรุปอีกทีคือหนึ่งนะฮะเขาต้องการพนักงานรุ่นใหม่ที่รู้จักคิด รู้จักสองคือรู้จักพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสามคือมีวินัยในตนเองมี commitment นะครับสี่คือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี ก็ลองดูว่าองค์กรของท่าน ต้องการตัวพนักงานแบบนี้ใช่ไหมผมเชื่อว่าอาจจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ตัวนั่นแหละที่อยู่ในสารบบความคิดในตัว competency ขององค์กรท่านนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ดูกับ competency ขององค์กรท่านดูก็ได้นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ